วันนี้ลูกค้าจะเอาทรงอะไรครับ
อ่าลองครับ
ลองลองเบอร์ใช่ไหม
ใช่ครับลองเบอร์
ไลเฟสเนาะ
ใช่ครับผม
เออจะได้ครึ่งปีใช่ไหมทรงนั้น
ใช่ <laughs> ครึ่งปีเจอกันที
โอเคครับประมาณนี้ครับผมน้องก็ยาว หนาด้วยเนาะ
อ่าด้วยครับ
หนาด้วยยาวด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับผม ขึ้นทรงกันเบอร์หกนะครับผม ลูกค้าทีหลัง เราก็เปิดทรงกันเบอร์หกนะครับผม ก็เอาให้ทั่วหัวนะครับไถไปเลยนะครับผมเราต้องการแบบเดี๋ยวไปไล่เฟสทีครับตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับผมเบอร์หกนะครับทั่วทั่วหัวนะครับผม การไถ ไล่เบอร์ก็เราก็ต้อง ไม่กำหนดการนะครับว่าจะไถไปทางไหนนะครับซ้ายมั่งขวามั่งนะครับเอาให้ให้เอี่ยมเข้าไว้นะครับผมทำให้มันเท่ากันนะครับทั่วทั่วหัวนะครับ ลูกค้าก็ ไม่อยากได้สั้นมากครับเราก็ขึ้น นะครับไล่เฟด กันเบอร์หกเลยนะครับผมขึ้นเอาแบบไล่แบบ skinhead ก่อนนะครับพูดง่ายๆ skinhead skinhead ให้ทั่วหัวทั่วหัวก่อนเบอร์หกนะครับไล่ออกให้หมดนะครับ เคลียร์ผมยาวออกก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่หาทรงนะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับไถขึ้นไปเลยนะครับ ไล่เบอร์หกให้ทั่วหัวนะครับ เดี๋ยวจะไล่เฟดกันทีหลังนะครับผมเราก็ดันขึ้นไปเลยครับไถขึ้นยาวๆไปเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวเสียนะครับ เพราะว่า มันมีเบอร์รองนะครับไม่ต้องกลัวเสียครับไถยาวๆไปเลยน้องก็ ผมเส้นใหญ่น่าดูนะครับผม เราก็จะไถขึ้นให้หมดเลยนะครับ คือแบบแต่งให้ดูสวยนะครับผมแต่งให้หมดก็คือไล่ไล่ผมก่อนนะครับเปิดเปิดทรงก่อนนะครับ เคลียร์พื้นที่พูดง่ายๆครับผมเอาแบบง่ายๆนะครับเคลียร์พื้นที่ให้หมดนะครับข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ ผมน้องกับเส้นใหญ่นะครับหนามากนะครับยาวมากนะครับหนามากยาวมากด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็นั่นนะครับเคลียร์พื้นที่ให้หมดนะครับผม ให้ทั่วๆหัวนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นทรงกันนะครับ ตอนนี้เราก็ เอาให้หมดนะครับเอาให้แบบให้มันเสมอกันนะครับพูดง่ายๆ สะดุดสะดุด ให้มันเท่าหัวนะครับทั่วหัวเลยนะครับผม นี่ทรงผมนะครับที่เรา ตัดออกหมดแล้วครับเบอร์หกทั่วหัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาขึ้นทรงกันไดเฟสนะครับผม ไดเฟส สักหน่อยหนึ่งนะครับผม ดูการไล่เฟสเลยครับ เราก็ไล่เฟสกันเบอร์สามก่อนนะครับผม ขึ้นรอบหัวกับเบอร์สามนะครับผม เดี๋ยวเราจะเชื่อมโค้งอีกทีนะครับผมตอนนี้เราก็ ดันขึ้นไปเลยครับ ให้มันตั้งฉากกันนะครับผมให้สะบัด เสยฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นนะครับผมจะได้แบบ ไม่สั้นมากนะครับเราก็เบอร์สามกันก่อนนะครับตอนนี้ครับ ข้างบนเบอร์หกนะครับข้างล่างเบอร์สามนะครับผม เราก็ไล่กันก่อนนะครับ อันนี้ก็นั่นนะครับข้างหลังก็เหมือนกันครับ เสยฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นนะครับผม ไม่ต้องไม่ต้องไอ้ ทิ่มลงนะครับเสยขึ้นนะครับเหงียนข้อมือขึ้นนะครับสะบิดสะบัดข้อมือขึ้นนะครับผมให้มันขึ้นบนนะครับ ข้างบนไม่ยาวนิดไม่เป็นไรนะครับผมเราเก็บตีนให้ทั่วๆก่อนนะครับตอนนี้ก็เบอร์สาม ไล่ทั้งหัวนะครับ รอบๆหัวนะครับผมครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับเบอร์สามนะครับไล่เสร็จนะครับ ผมน้องก็เส้นใหญ่นะครับผม ประมาณนี้ครับเบอร์สามเราจะไปเบอร์สองต่อครับช่วงข้างล่างนะครับ เบอร์ต่อมาก็เป็นเบอร์สองนะครับสองสามนะครับผม ตามระบบนะครับตามระเบียบนะครับ เบอร์สามก็เบอร์สองก็จะไปเชื่อมกับเบอร์สามพอดีนะครับผมก็จะได้ไม่ต้องลองหวีมากนะครับก็จะพอดีพอดีนะครับผม เราก็เบอร์สองรอบๆหัวครับเมื่อกี้เบอร์สามนะครับนี่เราเบอร์สองนะครับผม ไล่เฟดนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียครับเพราะมันไปเชื่อมกันพอดีนะครับเบอร์สองเบอร์สามนะครับข้างบนเบอร์สามข้างล่างเบอร์สองนะครับมันจะไป เชื่อมกันข้างบนพอดีนะครับดูแบบ พอดีนะครับพูดง่ายๆก็พอดีก็คือแบบไล่กันไปก็ไม่ต้องกลัวเสียครับไล่ไปเลยนะครับ เพราะข้างบนเราขึ้นเบอร์สามรอบนะครับเบอร์สองมาก็จะสั้นกันหน่อยนึงนะครับมันก็จะเป็นเฟดนะครับผม ประมาณนี้นะครับเบอร์สองเสร็จนะครับ ตรงไหนไม่เท่าก็เจ็บนิดๆหน่อยๆนะครับ เบอร์สองเสร็จก็จะมาเบอร์หนึ่งเลยนะครับผมเปิดตีนไปเลยนะครับผม ตีนไปเลยนะครับ มันก็จะเป็น เชื่อมทรงพอดีนะครับเห็นไหมก็จะเป็น สกินเฮดรองทรงสูงนะครับผมทรงนี้นะครับง่ายๆนะครับผมไล่เฟดนะครับ สกินเฮดรองทรงสูงไล่เฟดนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเสียครับ รอบๆหัวเหมือนเดิมครับผม พอมันมีเบอร์เข้าไปแล้วนะครับมันก็จะไปเชื่อมกันพอดีนะครับข้างบนนะครับให้มันเป็น balance กันพอดีข้างบนช่วงข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ไล่ขึ้นไปเลยนะครับ ถูๆไถๆไปนะครับข้างบนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เพราะมันยังไม่สั้นมากนะครับเดี๋ยวเราจะเจ็บตีนกันอีกด้วยหวีเล็กหรือใช้ฟันปัตเตอร์เลียนอีกทีนะครับผมเราก็จะให้มันเป็นลายๆขึ้นนะครับ ได้เงาๆนะครับหัวน้องก็เป็นหลุมเยอะนะครับมองมองเห็นนะครับที่ดำๆก็คือหลุมนะครับ ก็ มา มาเบอร์หนึ่งพิเศษครับตัวนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งพิเศษนะครับเมื่อกี้เบอร์หนึ่งธรรมดานะครับเบอร์หนึ่งพิเศษก็จะ สั้นกว่าเบอร์หนึ่ง ธรรมดาหน่อยนะครับผมสั้นละเอียดขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม เมื่อกี้เบอร์หนึ่งธรรมดานะครับนี่เบอร์หนึ่งพิเศษนะครับ ก็จะไปเชื่อมโครงพอดีนะครับผมแทบไม่ได้ต้องลองหวีนะครับไล่เฟดนะครับผม ตรงไหนไม่ดีเราจะเก็บตีนด้วยหวีเล็กอีกทีนะครับผม ตอนนี้เราก็ไล่เฟดกันอยู่นะครับตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งพิเศษนะครับไล่ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เราไม่ต้องกลัวเสียเหมือนเดิมครับเพราะมันไปเชื่อมต่อกันพอดีนะครับผมไล่เฟดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ลองมาก็ เบอร์หกนะครับเบอร์สามนะครับ แล้วก็เบอร์สองนะครับแล้วก็เบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งพิเศษนะครับสี่เบอร์นะครับผมจะเป็นทรงพอดีนะครับผม มันจะไปเชื่อมกันพอดีนะครับ ตอนนี้เราจะมาขึ้นนะครับฟันปัตตาเลี่ยนนะครับผมโยกลงโยกกันลงให้สุดนะครับมันจะมีปรับฟันนะครับปัตตาเลี่ยนนะครับ เราก็ดูผมนะครับยกขึ้นยกลงนะครับผมมันมันไม่ตายตัวนะครับ ฟันปัตตาเลี่ยนไม่ตายตัวนะครับ เราดูผมหนาเราก็เอาขึ้นนะครับผมบางเราก็เอาลงนะครับผมตอนนี้เก็บตีนให้เรียบร้อย นะครับ ไล่ขนองค์ขนอ่อนออกให้หมดนะครับผมตรงนี้จะ เนียนขึ้นนะครับผมทรงจะได้แบบ กรอบทรงที่ดีนะครับ ไล่เงาๆนะครับผม นี่จะฟันปัตตาเลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวเราเจ็บ ช่วงบนจะใช้หวีเล็กนะครับเก็บตีนผมไล่ ก็คือเก็บให้มันกลมกลืนกันนะพูดง่ายๆนะครับผม เมื่อกี้เราไล่หวีไล่เฟดไปแล้วเราจะใช้หวีเล็กให้มันกลมกลืนกันนะครับตรงไหนไม่เท่ากันนะครับ เรามองตาเปล่าอาจจะเท่ากันนะครับแต่จริงๆมันไม่เท่านะครับเราต้องใช้หวีเล็กนะครับเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับขอบขอบนะครับบนช่วงบนนะครับผม เราจะเก็บอีกทีนะครับ ขอบขอบนะครับผม ขอบบนบนนะครับ เพื่อจะให้มันเชื่อมต่อกันนะครับนะครับดูเริ่มดูเนียนดูนวลเขาแล้วครับผม เริ่มดูดีนะครับ ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเราก็ใช้หวีนะครับ หลังจากเรา ไล่เฟดเสร็จนะครับเสร็จทรงเสร็จเราจะมากันทรงให้มันสวยขึ้นนะครับให้มันเท่ๆนะครับด้วยพันปัตเตอร์เลียนกันขอบนะครับผม จะให้มันกรอบทรงที่ดีนะครับเท่ขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ถ้าไม่ชัดเจนไงเดี๋ยวเราใช้ใบมีดอีกทีนะครับผมเดี๋ยวเรากันให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับกันขอบข้างหน้านะครับผมมันจะได้ดูเป็นทรงเท่ๆนะครับ จอนเท่ๆนะครับใช้ปัตเตอร์เลียนกันก่อนนะครับ เราจะได้ เวลาเรากันมันจะง่ายขึ้นนะครับเราใช้ปัตเตอร์เลียนก่อนนะครับ เรื่องกันขอบนะครับจะได้จอนที่สวยเท่ๆเงาๆนะครับเป็นรูปสระอานะครับผมสระอาเท่ๆนะครับ มันอาจจะไม่คมเท่าไหร่นะช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราใช้ใบมีดอีกที กันขอบกันเฉียงลงมาตามกรอบทรงเลยนะครับผม ข้างล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับนะเริ่มดูดีนะครับผมกันเสร็จก็เริ่มดูดีนะครับ ฝั่งนี้ก็คล้ายๆกันนะครับเราจะกันหน้ามาให้กันขอบบนนะครับ ตีนผมพอดีนะครับไม่ต้องลึกมากนะครับผม ถ้าลึกมาก เวลาผมยาวออกมาจะดูน่าเกลียดนะครับเราก็ต้องกันให้ขอบๆนิดๆนะครับเพื่อสร้างกรอบทรงนะครับ มันจะเท่ครับพอนะครับ ก็ จอนก็สระอาเหมือนเดิมครับผมกันง่ายๆนะครับใช้แบตเตอรี่กันขอบเหมือนเดิมครับ ไล่ลงมานะครับอาจจะดูไม่เท่ากันเดี๋ยวเราจะไล่อีกทีใช้ใบมีดนะครับผม กันลงมานะครับเฉียงๆลงมานะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราใช้ใบมีดอีกทีนะครับ เล็งดูก่อนนะครับ ว่าตรงไหนไม่เท่ากันนะครับ หลังจากเราทาครีมเสร็จเราก็ใช้ใบมีดนะครับกันนะครับ ทีนี้จะสร้างความละเอียดขึ้นอีกทีนะครับ ผมจะได้คมชัดกว่าเก่านะครับ ผม กันกันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ดึงหนังให้ตึงนะครับ ผมทุกครั้งนะครับ ช่างให้เยอะย้ำทุกครั้งนะครับ ว่าให้หนังให้ตึงนะครับ เพื่อจะได้แบบ ไม่บาดลูกค้านะครับ จับ ข้างหูไม่ถนัดก็จับหูไว้นะครับ ผม ใช้ใช้ปลายนิ้วโป้งนะครับ ตามบัตตาม ตามใบมีดโกนไปนะครับ ผมดึงให้ตลอดนะครับ ใช้ใบ ดึงดึงหนังให้ตึงนะครับ ผม ฝั่งนั้นฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ผม เมื่อกี้ใช้แบตเตอรี่กันขอบแล้วยังไม่เท่เท่าไหร่นะครับ ต้องใช้ใบมีดโกนกันอีกทีครับ ให้มันเอี่ยมขึ้นนะครับ ผม ให้มันดูดีครับพูดง่ายๆก็อยู่ได้นานด้วยนะครับ ผม กันขอบให้เรียบร้อยนะครับ ผม สร้างความเท่ได้อีกนะครับ ชัดเจนขึ้นนะครับ ดูรายละเอียดอีกทีนะครับ ผม กันหน้าผากสักหน่อยหนึ่งนะครับ ลากยาวๆมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมโอเคไหมครับลูกค้า
โอเคครับผม
อืมไม่กดหนวดเนาะกดหนวดกดมาแล้วนะใช่ไหม
ครับกดมาแล้วครับ
โอเคครับเบาหัวเลยเนาะ
เบาหัว
เจอกัน
<laughs> โล่งเลย
ครึ่งปีวะเจอกันไหม
ใช่
โอเคครับชอบคลิปนี้ก็ค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตอนนี้ก็ ลองทรง skinhead นะครับ เบอร์ประมาณเบอร์หกนะครับ ผม ไล่ fade นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ผม ลูกค้าก็ให้ถ่ายนะครับ เราก็โอเควันนี้โอเคนะลูกค้า
โอเคครับ
ครับทีนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับ ให้กำลังใจช่างช่องน้อยๆหน่อยนะครับ ผม โอเคครับ เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ